ฟิตติ้งฟอร์มยักษ์ช่อง 7 เตรียมเปิดเรื่องลี้ลับแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ช่อง 7 หยิบแม่น้ำโขงบทประพันธ์ของปองพล อดิเรกสารมารีเมคใหม่อีกครั้ง พร้อมจับกองทัพพระนางนักบู๊ประจำช่องมาประชันกล้องกันล้นจอมากมาย โดยมิกค์ ทองระย้า หลุยส์เฮล เปรี้ยว ทัศนียา เจด้า ศรัณย่า ล่าสุดมีฟิตติ้งกันไปแล้ว สำหรับแม่โขงเป็นเรื่องราวของการสืบค้นทหารอเมริกันที่สูญหายไปในสงครามเวียดนาม การตามล่าสมบัติของกษัตริย์โบราณแห่งอาณาจักรลาว เรื่องราวของประวัติศาสตร์ อารยธรรมของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง เรื่องราวของชนเผ่าภูริซึ่งเล่าขานเป็นตำนานลี้ลับอันไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆ การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเพื่อเชื่อมไทย ลาว ทั้งทางเศรษฐกิจการค้า และวัฒนธรรม ตลอดจนขบวนการค้ายาเสพติดเรื่องเหล่านี้สอดร้อยเข้ามาด้วยกันโดยพญานาค งูยักษ์ในตำนานของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งทำหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน บันดาลให้บังเกิดความตายลึกลับอย่างน่าสะพรึงกลัว และมีเงื่อนงำตามความเชื่อเรื่องกรรมที่ก่อขึ้นมา